ครับสวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้พ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลูกอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับนี่ กุ้งนะครับ กุ้ง นะครับ ซึ่งได้มาจากไสนะครับโดยการใส่ไส้นะครับไส้ดักกุ้ง นะครับเป็น ไส้ชนิดพิเศษนะครับ นี่แหละครับรูปร่างของไส้ดักกุ้ง นะครับ ก็สิมี เหยื่อนะครับเหยื่อหล่อนะครับโดยใส่ อาหารปลาดุกนั่นเอง นะครับ นี่ก็ได้ หลายพอสมควรนะครับ หลายพอสมควร กุ้งครับหลายพอสมควรเลย นะครับ ก็เหลืออีกนะครับเหลืออีก เหลือหลายครับเหลือหลาย นะครับ อันนี้ใส่ขามมือไว้นะครับ ถ้าบริเวณใดมีกุ้งหลายๆนะครับก็สิได้หลาย นะครับ บริเวณใดที่มีกุ้งหน่อยนะครับมันก็เข้าหน่อยเป็นตามปกติ นะครับ อันนี้ก็สิได้หลายพอสมควร นะครับ นี่ครับ พ่อเป็น ไปใส่มานะครับ ก็ได้มาให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง นะครับเป็นกุ้งธรรมชาติ นะครับ
บ้าบี
นี่ครับ
อย่ารักน้องขนาดนั้น
ไส้ดักกุ้งนะครับก็ เดี๋ยวนี้ก็มีขายนะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่าอันนี้ ถ้าพ่อก็เฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ เฮ็ดขึ้นมาเอง นะครับรูปลักษณะ นะครับนี่แหละครับ นี่นะครับ ก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ บ่ได้ยากอิหยังนะครับก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง นะครับ นี่นะครับ ได้หลายพอสมควรอยู่ ได้จากการใส่ไส้นะครับใส่ไส้ ดักกุ้ง นะครับ กุ้งธรรมชาติ นะครับ นี่ได้หลายแห้ง นะครับ ก็พอสมควรนะครับ เอาว่าก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับการติดตามมื้อนี้ก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยว ก็มีหลายๆคลิปนะครับก็เป็นการใส่ไส้ดักกุ้งนะครับเนาะก็เข้าไปเบิ่งได้ย้อนหลังได้นะครับ เอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับในการติดตามในครั้งนี้ นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้แน่ นะครับ เดี๋ยวจะได้ มีหลากหลายคลิปนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ